สวัสดีครับ ผมนายพุฒิพัฒน์ บุญพ่วงสัมฤทธิ์นะครับ เลขนิสิต 6143834027 ครับ อยู่ชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม วันนี้จะพามาดู กิจกรรม เรื่องสำรวจโลกยูคาริโอติกนะครับ เป็นการสำรวจเกี่ยวกับยูคาริโอติกเซลล์นะครับ ภายในเซลล์ วัตถุประสงค์การเรียนเพื่อให้ นักเรียนได้สามารถ ศึกษาลักษณะของ ประเภทของยูคาริโอติกเซลล์นะครับ เป็นเซลล์สัตว์และก็เซลล์พืช เหมาะสำหรับนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 นะครับ เนื่องจากเรื่องนี้ใช้เรียนในวิชาชีววิทยานะครับม.ปลาย เราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็จะมีกระดานดำบอกถึงความสำคัญของไมโครสโคปนะครับ ว่าไมโครสโคปมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ก็ไมโครสโคปก็สามารถทำให้เราสามารถมอง object ที่มีขนาดเล็กได้นะครับ ผ่านเลนส์กล้อง ก็ใช้ในการทางการแพทย์ทางชีววิทยา แล้วก็การเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับ ทั้งพืชสัตว์ แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่มีเซลล์นะครับ สามารถดูเนื้อเยื่อแล้วก็ดูระบบต่างๆ ภายในเซลล์ได้ ถัดมาที่เซลล์ ตรงนี้เป็นการนำอีกทีว่าเซลล์คืออะไร เซลล์ก็คือ โครงสร้างขนาดเล็กในที่สุดในร่างกายของมนุษย์นะครับผม โดยความแตกต่างก็ จะมีเซลล์อยู่ 2 ประเภทก็คือโปรคาริโอติกเซลล์แล้วก็ยูคาริโอติกเซลล์นะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องยูคาริโอติกเซลล์ ยูคาริโอติกเซลล์นี้ก็ จะอยู่ใน สัตว์แล้วก็พืชนะครับ ส่วนนี้จะเป็น คำบรรยายต่างๆนะครับ ว่าสามารถพบเจอที่ไหน อันนี้เราก็จะมาเริ่ม ไปดูกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซลล์สัตว์นะครับ เซลล์สัตว์ก็ จะมีให้ดูลักษณะนะครับ ลักษณะของเซลล์สัตว์จะเป็น มีลักษณะเป็นกลมๆหน่อยนะครับ จะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็นี่ตรงนี้เราจะเป็นไซโทพลาซึมครับ ส่วนเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะเป็นแนวเดียวเลยนะครับ จะเป็นแบบ ชั้นเดียว มีไซโทพลาซึมอยู่ข้างใน ตรงกลางก็จะเป็นนิวเคลียส แล้วข้างหลังก็จะเป็น ส่วนต่างๆภายใน เซลล์สัตว์ เมื่อเราดูเซลล์สัตว์เสร็จแล้วครับ เราก็ไปดูเซลล์พืชกันดีกว่า นี่ก็เป็นเซลล์พืชนะครับ เซลล์พืชจะมีลักษณะเป็น เหลี่ยมๆหน่อยนะครับ เรามาดูตรงผนังเซลล์กันดีกว่าครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นผนังเซลล์แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์นะครับ คือ เซลล์พืชนี่จะมีผนังเซลล์ครับ เป็น cell wall เป็นชั้นๆ layer นะครับ เป็นสีเข้มสีอ่อนที่แสดงให้เราเห็นนะครับ ส่วนภายในก็จะมี ไมโทคอนไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็น นิวเคลียสนะครับผม เมื่อเข้าไปนิดเนี่ย เราก็จะเจอกับสิ่งนี้ครับ สีเขียวนี้ นี่คือสิ่งที่พืชขาดไม่ได้เลย สิ่งนี้เรียกว่าคลอโรพลาสต์นะครับ คลอโรพลาสต์หน้าที่ของคลอโรพลาสต์ก็คือ สร้างคลอโรฟิลล์นะครับ เป็นตัวสังเคราะห์แสงนะครับ ครับผม นี่ก็คือลักษณะของ ขึ้นไปสูงกัน ลักษณะของ เซลล์พืช และ เซลล์สัตว์ครับผม สองเซลล์นี้จัดเป็นยูคาริโอติกเซลล์นะครับผม จบการเรียนเพียงแค่นี้ครับ